ต้องยอมรับวันนี้อาจารย์เบียร์ นับว่า ใช้ได้เลย การตอบโต้วาทะ การยกอุปมาอุปไมย บางสิ่งบางอย่างถ้าคนไม่มีปัญญาพอแล้วก็ จะได้รู้เลยว่าเออสัจจะความจริง ไม่ใช่สิ่งที่ ต้องอาศัยเชื่ออย่างเดียว มันต้องมีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ได้ ต้องมีต้องมีเหตุผลรองรับถึงจะ ถึงจะทำสิ่งนั้นถึงจะเชื่อสิ่งนั้น วันนี้ ยกให้เลย ร้อยคะแนนให้เป็นร้อยสองร้อยคะแนนเลย <laughs> ผ่านครับต้องเกิดคนทำดี ทำดีวันนี้ทำดีมากบางครั้งบางครั้งอาจจะท่านจะอาจจะ มีอคติ สิ่งไม่ดีบางสิ่งบางอย่างอาจเป็นเพราะ ความ เป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือยังไงก็ดีแต่ส่วนลึกๆแล้วอาจารย์เบียร์ก็ยังใช้ได้อยู่ นับว่าเป็นบุคคลที่มีปฏิภาณไหวพริบมีความสามารถ ถ้าปรับเรื่อง ใช้วาจาเลย ให้มีสภาพเรียบร้อย ก็จะ สุดยอดนับว่าเป็นบุคคลที่ เป็นผู้นำทำจิตวิญญาณได้ดีแล้วก็จะพัฒนาหรือให้รุ่งเรืองไปสู่ ที่ทั้งหน้าได้ ก็ขอชื่นชม และ ยกย่องในวันนี้มากครับผม